บุญนะคะที่จะทำให้มูเราได้ผลนะคะคืออะไรนะคะ บุญเก่านะคะที่จะทำให้มูเราได้ผลเนี่ยนะคะเราสร้างไม่ได้แล้วนะคะเพราะมันเป็นอดีตไปแล้วนั่นก็คือการมีบุญสัมพันธ์กับเทพการเป็นญาติท่านการเคยสร้างประโยชน์กับท่านไว้การเหมือนกับอาจจะได้เคย ช่วยเหลือท่านรับใช้ท่านอะไรแบบเนี้ยนะคะในกรณีต่างๆต้องเคยสร้างบุญกับท่านไว้นะคะแล้วทีนี้เราก็แยกตัวมาเกิดนะคะแบบเนี้ยมันมีบุญเก่ามันมีบุญเก่าสำรองต้นทุนมาดีแน่นอนคนแบบเนี้ย มูยังไงก็ได้ผลมูแค่ว่าอย่างเดียวขอพรนะคะเกริ่นออกไปแค่นึกแค่คิดอะไรเงี้ยได้ผลนะคะไม่ต้องบนบานศาลกล่าวอะไรต่างๆนานามากมายแต่บางคนก็อาจจะต้องนะมีสิ่งนั้นสิ่งนี้หน่อยนะคะเพื่อแสดงออกถึง การตอบแทนอะไรแบบนี้ทั้งที่เป็นรูปธรรมดอกไม้คือท่านเป็นโลกทิพย์อะนะคะท่านเอาดอกไม้เครื่องบวงสรวงอะไรต่างๆนานาของเราไปไม่ได้หรอกแต่ท่านดูที่เจตนาของเราเจตนาที่แสดงออกผ่านเครื่องต่างๆอะไรแบบเนี้ยนะคะมันก็เป็นการแสดงออกอะที่มันเป็นรูปธรรมมากขึ้นเพราะพวกเราเป็น คนที่มีเนื้อหนังมังสาคนที่อยู่บนโลกธาตุนะคะโลกธาตุมันก็ต้องใช้ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟในการแสดงออกถึงสิ่งต่างๆส่วนท่านเป็นโลกทิพย์อะท่านก็เสกเอานู่นนี่นั่นทุกอย่างเป็นทิพย์หมดเรามองไม่เห็นนะคะยกเว้นเรามีตาทิพย์ นะคะอันเนี้ยบุญเก่าทำอะไรไม่ได้ละบุญใหม่สร้างเลยนะคะสร้างเลยนะคะ ปฏิบัติธรรมเมื่อไร ทำบุญเมื่อไรรักษาศีลมีน้ำใจช่วยเหลือคนปลอบโยนเพื่อนนะคะอธิษฐานทุกๆบุญเลยนะคะว่าขอให้สำเร็จแด่องค์ท่านที่อยู่กับเรานะคะจะองค์ไหนก็ได้จะเป็นองค์เทวดารักษาตนจะรู้พระนามหรือไม่รู้ชื่อรู้ชื่อหรือไม่รู้ชื่อก็ได้นะคะแบบเนี้ยนะคะก็คือขอให้สำเร็จแด่เทวดาที่อยู่กับเราก็แล้วกันพูดอย่างเงี้ยนะคะอันเนี้ยคือเรียกท่านบ่อยๆนึกถึงท่านนะคะผ่านกระแสบุญของเราบ่อยๆณขณะที่จิตของเรากำลังเพิ่งทำบุญมาเนี่ยจิตของเราจะอิ่มเอิบนะคะแล้วก็ มีพลังนะคะเมื่อนึกถึงท่านมันจะถึงนะคะส่วนใหญ่แล้วจะถึงยกเว้นท่านติดกิจอยู่ไกลนะคะตรงนั้นอาจจะต้องแบบมีกระแสจิตที่แรงพอนะถึงจะส่งไปถึงแบบดินแดนเทวโลกได้อะไรแบบเนี้ยแต่ถ้าท่านยังแบบว่าเหมือนกับอยู่ใกล้ๆในเมืองมนุษย์ของเราอยู่อะไรแบบเนี้ยท่านอาจจะ สัมผัสกระแสจิตของเราได้นะคะอันเนี้ยนึกถึงท่านบ่อยๆส่งบุญให้ท่านบ่อยๆแบบเนี้ยท่านก็จะได้บุญหรือนะคะการที่เราไปตามวัดต่างๆแล้ว มีการปลุกเสกมีเทวาภิเษกอะไรแบบนี้ที่เชิญเทวดามาให้พลังวัตถุมงคลหรือเชิญเทวดามาสถิตตามที่ต่างๆเพื่อให้ญาณบารมีพลังบารมีของท่านหรือ พลังของท่านเนี่ยอาจจะเป็นตัวท่านเองลงมานะคะในบางครั้งอาจจะลงมาทุกวันพระ แต่ท่านก็อาจจะต้องให้บริวารของท่านอะไรเงี้ยนะคะมาประจำการนะคะท่านเองไม่สามารถที่จะอยู่แบบยังไงอะทุกที่ได้อะนะคือไม่ใช่ว่าอยู่ไม่ได้นะคะท่านเป็นเทพบางเทพบางองค์ก็ทำได้นะเทพบางองค์ก็ทำได้อันนี้ก็มันเป็นเรื่องพิสดารอะนะคะเราอย่าไปรู้อะไรมากมายเลยนะคะพี่มิ้นก็แค่เคยฟังครูบาอาจารย์พูดมาเฉยๆนะคะแล้วเราก็พอประมาณนึกออกแต่ถ้าเกิดขยี้มากถามครูบาอาจารย์มากครูบาอาจารย์ดุละนะคะ <laughs> ว่ามันทำให้เราบรรลุธรรมได้หรือยังไงนะคะในการรู้สิ่งพวกนี้นะคะสงสัยในสิ่งที่เป็นอจินไตยอ่ะมันไปเรื่อยๆแหละนะคะมันไม่มีวันสิ้นสุดหรอกดังนั้นหนูต้องหยุดนะคะเนี่ยอันนี้ครูบาอาจารย์เคยตำหนิมานะคะดังนั้นก็ประมาณคร่าวๆแค่ประมาณเนี่ยนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะเราก็ไปบูชาวัตถุมงคลที่นั่นก็เหมือนกับว่าเราได้สร้างบุญกับเทวดานะคะเพราะเทวดาต้องการมาช่วยวัดนั้นอย่างเงี้ยนะคะแล้วเราก็บูชาวัตถุมงคลทรัพย์ก็ไปสู่วัดนั้นวัดนั้นก็เราก็เลือกวัดดีๆหน่อยนะคะวัดที่ท่านก็จะสร้างสิ่งที่ดีๆสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์อะไรแบบเนี้ยนะคะคือ นะคะบางทีแล้วมันก็เป็นแค่เพียงกุศโลบายที่เทวดาอยากจะให้น้ำจิตน้ำใจก็คือพลังงานของท่านท่านอยากมามีส่วนร่วมในการสร้างบุญนะคะอย่างเงี้ยเป็นต้นหรือเนี่ยสมมติว่าใครมาเจอกันที่นี่ของพี่มิ้นเนี่ยเป็นเพจเล็กๆนะคะแล้วก็เป็นสังคมเล็กๆนะคะก็จะให้บูชาเหมือนกันนะคะแต่ให้บูชาเฉพาะคนที่ฟังธรรมะกันแล้วเข้าใจและอยากร่วมบุญต่อกันแล้วก็มีความเข้าใจในเรื่องของการบูชาวัตถุมงคลเนาะว่ามันจะส่งผลได้เมื่อมีเหตุปัจจัยเนาะแต่ถ้าเกิดแบบว่าเราศรัทธาในธรรมะคำสอนของเสด็จพ่อที่พี่มิ้นแบบเราปฏิบัติตามท่านหรือบางทีเราก็เหมือนกับท่านมาดลจิตดลใจธรรมะนี้แล้วมันดีแล้วเราทำแล้วดีแล้วเราก็มาแบ่งปันอะไรเงี้ยถ้าเกิดใครอยากบูชาก็บูชาได้เลยค่ะอย่างเช่นเหรียญแต่ว่าไม่ได้เลี่ยมไปให้นะคะแบบเนี้ย799 บาทหรือว่าในตะกร้า TikTok ได้เลยนะคะอัญมณีของท่านอัญมณีเนี่ยจะมีพลังที่สูงกว่านะคะใครพอมีกำลังหน่อยก็บูชาอัญมณีก็จะได้พลังงานที่ดีของเสด็จพ่อไปช่วยในชีวิตของเราด้วยค่ะ นะคะก็ฝากไว้ด้วยค่ะ